ลายกุหลาบทองคำนะคะตัวนี้เป็นพื้นดำแล้วก็ดอกเหลืองทองคำนะคะสวยมาก ลายนี้นะคะบอกเลยว่าตัดออกมาสวยแล้วก็วันนี้มีคนตัดมาด้วยไปดูกันดีกว่าว่าตัดมาแล้วเป็นยังไงนะคะสวยจริงๆค่ะลายนี้นะ ตัดมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้เอวจะใหญ่หน่อยลูกค้า นะคะ สวยไหมนะคะตัดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะผืนละนะคะผืนละที่ยังไม่ได้ตัดนะจะอยู่ที่199 บาทนะคะสีแรกก็เป็น สีดำนั่นแหละเมื่อกี้ดำดอกเหลืองทองคำนะคะ มีสีม่วงนะคะ สีม่วงเดี๋ยวดูผืนเต็มท้ายคลิปเดี๋ยวจะแนบรูปให้บานเย็นนะคะ แดงเข้ม มีแดงสดด้วยนะแดงสดนะแล้วก็มีสีฟ้านะคะฟ้าเข้มเลยนะคะแล้วก็ <laughs> แดงสดนะคะ สีมีตามนี้เลยไปดูผืนเต็มกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง199 บาทผ้ากว้าง2 เมตรนะคะสั่งไปตัดได้เลยตัดแบบของเปรี้ยวก็ได้เมื่อกี้นะคะตัดอย่างนั้นก็ได้นะคะตัดแล้วก็เป็นทรงป้ายนะคะหรือใครอยากตัดกับเปรี้ยวก็สามารถสั่งตัดกันเข้ามาได้รอผ้านะคะประมาณ 7-10 วันนะคะตอนนี้นะก็ตัดออกมาทรงนี้ทางร้านตัดอัดกาวไว้เรียบร้อยอยากตัดกับเราก็สั่งมาหรือซื้อผ้าไปตัดกับช่างประจำก็ได้ได้หมดเลยนะคะขอบคุณค่ะ